สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะพาเพื่อนๆมาทำสมูทตี้แบล็คเบอร์รี่นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินให้ด้วยนะครับ เป็นสมูทตี้ที่ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการ diet นะครับ หรือว่าควบคุมอาหารนะครับผม พี่ก็จะใช้แบล็คเบอร์รี่แช่เย็นนะครับ ตาแอโร่นะครับ ซื้อมาจากแมคโคร ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับผมราคา เพื่อนๆจะใช้เป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับ และวันนี้นะครับพี่ก็จะใช้นมสดนะครับผม ใช้แค่สองอย่างนี้นะครับในการปั่น หลังจากนั้นนะครับพี่จะใช้ท็อปปิ้งนะครับ ท็อปปิ้งก็จะมีแก้วมังกรครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มีกล้วยครับ กล้วยหอมครับ แล้วก็มีแบล็คเบอร์รี่ของเรานะครับผม เอาไว้เป็นท็อปปิ้งนะครับ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ ใส่แบล็คเบอร์รี่ของเรานะครับ ประมาณ สามร้อย กรัมนะครับ ลงไปก่อนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตามด้วยนมสดนะครับ วันนี้พี่จะใส่นมสดประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝาแล้วก็กดปั่นได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดดูข้างในนะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกันนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สมูทตี้ที่พี่พาทำวันนี้นะครับ พี่จะใช้เพียงแบล็คเบอร์รี่นะครับ อ่า มันก็จะเป็นสมูทตี้ธรรมดานะครับ ซึ่งมีสารอาหารไม่เยอะนะครับ ก็จะมีพวกวิตามินพวกเกลือแร่นะครับ ที่ได้จากผลไม้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นสมูทตี้ bowl นะครับ เขาก็จะให้สารอาหารที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ ก็อย่างเช่นพวกไฟเบอร์ พวกวิตามิน พวกโปรตีน พวกคาร์โบไฮเดรต ไขมันอย่างนี้นะครับผม แต่วันนี้พี่จะใช้เพียงแค่อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะเทนะครับผม สมูทตี้แบล็คเบอร์รี่ของเราลงในถ้วยนะครับ ให้มันเป็นสมูทตี้ bowl นะครับ จริงๆ smoothie bowl เขาจะใส่ผลไม้หลายอย่าง แล้วก็อาจจะมีพวกตระกูลถั่ว พวก เอ่อ ใส่ผักที่ให้ไฟเบอร์อะไรลงไปอีกนะครับผม แต่ว่าวันนี้พี่จะใส่แค่แบล็คเบอร์รี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำกินได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนผลไม้อย่างอื่นได้นะครับ วันนี้สมูทตี้แบล็คเบอร์รี่ของเราก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เอากล้วยนะครับ มาเป็นท็อปปิ้งนะครับ ตามด้วยแก้วมังกรครับ ตัดความเปรี้ยวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยแบล็คเบอร์รี่ของเราครับ เป็นเมนูแบบสำหรับไดเอทได้เลยนะครับผม ทานง่ายๆนะครับ หลังจากที่ตกแต่งหน้าเสร็จเราก็เอาไปรับประทานได้เลยนะครับผม เน้นผลไม้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม smoothie bowl แบล็คเบอร์รี่ของเราครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ